หลังจากที่ Fast and Furious เก้า หรือว่า F เก้า กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์ในเดือนนี้ หลังจากที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกมาหลายครั้ง ก็เลยต้องขอทำคลิปมาบิวกันสักหน่อย วันนี้ค่ะ ทางช่องเลยขอทำการบ้านล่วงหน้า รวบรวมเอารถซิ่ง หรือรถที่ทุกคนจะได้เห็นได้เจอใน Fast เก้า บางส่วนมาให้ได้ชมกัน ว่ามีรถรุ่นอะไรกันบ้างเท่านั้น ซึ่งจะไม่มีการสปอยหรือว่าแตะต้องเนื้อหาแต่อย่างใด แล้วเดี๋ยวถ้าหนังเข้าแล้วสักระยะหนึ่ง เราค่อยมาทำตัวรีวิวกันจริงๆจังๆกันอีกที ว่าแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Chevrolet Monte Carlo Pontiac Grand Prix ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รถไถ Massey Ferguson หนึ่งหกห้า Dodge Charger Tantrum ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Dodge Charger อาร์ ที หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Jeep Grand Cherokee Trackhawk Harley Davidson Sportster Iron Dodge Charger เอส อาร์ ที Hellcat ปี สองพันยี่สิบ Yamaha วาย แซด สี่ห้าศูนย์ เอฟ Jeep Gladiator ปี สองพันยี่สิบ รถหุ้มเกราะ ไอ ดี แอล สามศูนย์สอง เอฟ เอ วี Fast Attack Vehicle คล้ายรถที่เด็กกาชอใช้ใน Fast เจ็ด Ford Mustang จี ที สามห้าศูนย์ Mercedes-Benz สองห้าศูนย์ จี ดี Wolf ดับเบิลยู สี่หกหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Land Rover Defender เก้าสิบ Ford แอล ที ดี Crown Victoria Dodge Charger ปี หนึ่งเก้าหกหก Ford Mustang ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง Pontiac Fiero ติดเครื่องยนต์จรวด
Please tell me that's not a Pontiac Fiero strapped to a rocket engine?
Impressive. I know.
No. No, that's that's not impressive.
Noble M หกร้อย ปี สองพันสิบแปด
There's nothing odd.
Bugatti Veyron อี บี ปี สองพันเก้า Bentley Continental จี ที ปี สองพันสิบเอ็ด Lamborghini Aventador แอล พี เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่ เอส วี เจ McLaren เจ็ดสองศูนย์ S Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด Aston Martin Vanquish Apollo ไอ อี Hypercar Dodge Charger หนึ่งเก้าหกแปด หรือ Charger ห้าร้อย
Crank it all the way up.
Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ Jaguar เอ็กซ์ อี เอส วี Project แปด ปี สองพันสิบแปด Jaguar เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ ปี สองพันสิบห้า รถบรรทุก ดัฟ แอล เอฟ สี่สิบห้า Toyota จี ที แปดหก ปี สองพันสิบสอง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด อี สามสิบแปด Chevrolet Nova เอส เอส ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง Toyota GR Supra Mark ไฟว์ ปี สองพันยี่สิบ The Armadillo หรือ เดอะ มาเธอร์ ทรัคเกอร์
So dangerous it shouldn't exist.
We've never faced or their cars.
We supposed to stop that? Hold on!
เอส ที ซี Delta Diggory ขีดสอง หรือรถหุ้มเกราะ Armory Truck บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า อี หกสิบ Chevrolet Silverado ปี สองพันหก Datsun สองสี่ศูนย์ แซด Ford Fairlane ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด Ford จี ที สองพันสิบเจ็ด Land Rover Defender เก้าสิบ Dodge Challenger เอส อาร์ ที Demon Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
くだらない話で僕ら泣き笑い、君と共に過ごしてきた日々、またいつかこの場所で。いつものように
It's been a long day.
星を眺め
Yeah.
話していたよね、僕ら二人。
See you again, bro.
懐かしい二人だけの場所で。
Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ก่อนจากกันไปช่วยบอกเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าชาว เอฟ ซี ชอบหรือปลื้มรถคันไหนใน Fast เก้า มากที่สุดเพราะอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ดูก่อนใคร